โรงเรียนบ้านพลสว่างวังเย็นตั้งอยู่หมู่ที่3ตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถงศึกษาเลยเขตหน่งโดยมีนางสิริลักษณ์สุระอุดรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันโรงเรียนบ้านพลสว่างวังเย็นเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นม,มัธยมศึกษาปีที่3และโรงเรียนบ้านพนสว่างวังเย็นเป็นโรงเรียนเรียนรวมนั่นคือโรงเรียนบ้านน้ำสวยพักดีโดยมีจำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านพนสว่างวังเย็นจำนวน123คนและโรงเรียนบ้านน้ำสวยพักดีจำนวน4คนรวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด127คนโดยมีผู้บริหาร1คนครูประจำการ11คน พนักงานราชการหนึ่งคนครูพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคนและนักการพานโรงหนึ่งคนโดยโรงเรียนบ้านพลสว่างวังเย็นได้นำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งคือ 1. ด้านความปลอดภัยโดยพัฒนาด้านกายภาพสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาอบอุ่นปลอดภัย รู้เท่าทันไซเบอร์มีความสุขเอื้อต่อการเรียนรู้ 2. ด้านโอกาสโดยทางโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนความเข้มแข็งการรับนักเรียนเด็กปฐมวัยทุกคนเข้าสู่ระบบการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสที่ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ 3. ด้านคุณภาพโดยทางโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง4ีด้านอยู่ในระดับดีขึ้นไปปหนอ่านออกเขียนได้ป2ออ,อ่านคล่องเขียนคล่องคิดเล็กคล่องปสมมีทักษะภาษา,าไทยและคณิตศาสตร์ดีเยี่ยมและมีผลการเรียนระดับชาติ NT RT และ ONET อยู่ในระดับดีขึ้นไป ด้านประสิทธิภาพโดยพัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพโดยการมีส่วนร่วมและการมีการกระจายอำนาจโดยใช้กลุ่มคุณภาพการศึกษาเป็นฐานผลการดำเนินงานตามกลุ่มงานต่างๆสามารถสรุปได้ดังนี้ด้านการบริหารงานวิชาการโรงเรียนบ้านพลสว่างวังเย็น ได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและการมีส่วนร่วมของโรงเรียนและชุมชนโดยกำหนดวิสัยทัศน์สมรรถนะของผู้เรียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาเกณฑ์การวัดและประเมินผลและการจบหลักสูตรเพื่อให้การจัดทำหลักสูตรสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และปรัชญาของโรงเรียนมีความเหมาะสมกับบริบทของท้องถิ่น ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับหลักสูตรและนำเทคนิคการเรียนการสอนมาปรับใช้อย่างต่อเนื่องมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อประกอบการสอนนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ทั้งภายใน และภายนอกสถานศึกษาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์โดยโตรงให้แก่นักเรียนด้านการบริหารงบประมาณโรงเรียนบ้านพลสว่างวังย็งได้มีการจัดทําแผนปฏิบัติการประจําปีงบประมาณและแผนการใช้งบประมาณในการดําเนินการถูกต้องตามระเบียบของทางราชการสามารถตรวจสอบได้มีหลักฐานการใช้เงินการรายงานเงินคงเหลือประจําวัน ด้านการบริหารงานบุคคลโรงเรียนบ้านพนสว่างวังเย็นได้มีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานของบุคลากรในโรงเรียนและมีการรายงานผลสรุปการปฏิบัติงานตลอดจนการรายงานการประเมินตนเองทุกปีนอกจากนี้โรงเรียนได้มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจเนื่องในโอกาสต่างๆอย่างเหมาะสมทำให้องค์กร มีความสมัครสมานสามคัคคีและทำงานเป็นทีมมีการจัดกิจกรรมศึกษาดูงานนอกสถานที่เพื่อให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อนำมาปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพและพัฒนาผู้เรียนตามเป้าหมายที่วางไว้ด้านการบริหารงานทั่วไปโรงเรียนบ้านพลสว่างวังเย็น ได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ของโรงเรียนโดยเอาจุดเด่นจุดด้อยของโรงเรียนมาร่วมปรึกษากับชุมชนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีและจัดทำโครงการต่างๆที่สอดคล้องกับนโยบายมีการประชุมวางแผนดูอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมเพื่อให้พร้อมต่อการใช้งานการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ให้ครอบคลุมทั้งโรงเรียนเพื่อเพิ่มช่องทางการเรียนรู้ปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนของโรงเรียนกิจกรรมแบ่งเขตรับผิดชอบของผู้เรียนทำความสะอาดโรงเรียนตามเขตบริเวณที่รับผิดชอบมีการแบ่งหน้าที่ครูเวรเพื่อควบคุมดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียนอย่างชัดเจนกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมการแสดงความเคารพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การแสดงความเคารพโดยน้องสวัสดีพี่และพี่สวัสดีน้องในตอนเช้านอกจากนี้โรงเรียนบ้านพลสว่างวังเย็นยังได้มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆให้แก่ผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะที่สำคัญเช่นกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมการร่วมทําบุญเนื่องในวันสําคัญต่างๆเป็นต้นโรงเรียนบ้านพลสว่างวังเย็นยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยมีการจัดกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อเก็บข้อมูลนักเรียนและความเป็นอยู่ของนักเรียนเป็นประจำทุกปีการศึกษาเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนร่วมกับผู้ปกครองอยู่เป็นประจำ จากกิจกรรมส่งเสริมทักษะความเป็นเลิศในการเข้าร่วมแข่งขันศิลปะหัตกรรมนักเรียนโรงเรียนบ้านพนสว่างวังเย็งได้เป็นตัวแทนกลุ่มคุณภาพนาด้วงเข้าไปแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประทมศึกษาเลยเขตหนึ่งทั้งสิ้น11รายการดังนี้ 1. การแข่งขันกับวีเยาวชนคนรุ่นใหม่กาบยานี11ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3 2. การแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่3 3. การแข่งขันเวทคณิตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่3 4. การแข่งขันเวทคณิตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม 5. การประกวดเพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6 6. การแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3 7. การแข่งขันขับร้องเพลงสากนประเภทหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3 8. การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3 9. การแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตามตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่3 10. ก,การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยางระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6 11. การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6